บวช6ถ้าไม่ได้ทำเช่นป่วยแต่ทำมาโดยตลอดทุกปีจะออกข้าวแทนเหมือนถือบวชในช่วงของเดือนรอมฎอนได้ไหมคะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด พี่น้องเป็นห่วงเนาะ ดีฮะเป็นห่วงว่า จะบกพร่อง
ครับ
แต่อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ซุนนะห์ การถือศีลอดของเดือนชะวาลเนี่ย มันเป็นสุนัต มันไม่ได้เป็นฟัรดู
อืม
ในกรณีที่เรามีอุซรมีอุปสรรคแล้วเราไม่สามารถจะทำได้เนี่ย ศาสนาก็ไม่ได้เอาโทษอะไรเรา
ครับ
ไม่ได้เอาโทษอะไรเรา นะ แล้วก็ ไม่ได้มีบทที่ว่าในเรื่องของการชดใช้
อืม
กรณีของการจ่ายกัฟฟาเราะห์ มันเป็นการชดใช้ในสิ่งที่เรามิได้กระทำในสิ่งที่มันเป็นวาญิบ
ครับ
แต่ในส่วนที่เป็นสุนนะห์เนี่ยไม่ต้อง
อืม
ถ้าท่านอยากจะทำ ในส่วนที่ท่านอาจ จะบกพร่อง หรืออาจจะไม่ได้ทำในสุนนะห์หนึ่ง
ครับ
ท่านก็ทำสุนนะห์อื่นสิ เช่นการทำซอดาเกาะห์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นซอดาเกาะห์ให้กับคนยากคนจน นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นความดี ที่เป็นตัวเสริม
ครับ
แต่ไม่ถือที่จะเป็นการชดใช้ในกรณีที่จะต้อง ออกข้าวเพื่อชดเชยจากการไม่ได้ถือศีลอด6วันของชาวะอันนี้ไม่มีรูปแบบ
อืม
ข้อที่หนึ่งคือไม่มีรูปแบบสองไม่อยู่ในหลักการไม่อยู่ในบทบัญญัติเพราะว่าไอการที่จะ
ครับ
เอาไปแทนเนี่ย ฟิดียะตุนตออามุมิสกีนเนี่ยในกรณีของการถือศีลอดนั้นสถานะมันเป็น
วาญิบ
วาญิบ แต่ถ้าเป็นซุนนะห์เนี่ยไม่ต้อง นะไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
ทำอะไรเลยแต่ถ้าท่านบอกว่าแล้วอยากจะได้ความดีทำซุนนะห์อื่น
ครับ
มีผลบุญอื่นอีกมากมายเลย
อืม
ที่เราสามารถจะกระทำได้และอินชาอัลลอฮ์ฮะผมว่า พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงยุติธรรม
ครับ
กรณีที่เราไม่สามารถถือศีลอดได้ด้วยกับการที่เราป่วย อินชาอัลลอฮ์ เราหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ตะอาลาแน่นอนฮะผมว่าพระองค์ทรงยุติธรรม
อืม
แน่นอนไอ้ความดีที่พระองค์จะให้กับเราบนเจตนาดีที่เราอยากทำเนี่ยเราเริ่มเนี่ยเราก็ได้ผลบุญแล้ว
อืม
จริงไหม
ใช่
เพียงแต่ว่าเมื่อเราไม่ได้ทำในสิ่งนั้นแล้วมันเป็นอุซรเป็นอุปสรรคพี่น้องอย่ากังวลในเรื่องนี้แล้วก็ไม่อย่าไปหาวิธีการในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้กำหนดไว้
ครับ
เราก็ทำถ้ามันเป็นซุนนะห์ไม่เราเป็นสุนัตในเชิงฟิกแปลว่าทำแล้วได้ผลบุญไม่ทำแล้วก็ไม่มีบาป
อืม
ถ้ากรณีอย่างนี้ถ้าท่านไม่สามารถจะทำได้โดยเฉพาะการไม่กระทำด้วยกับอุปสรรค
อืม
ขนาดไม่ทำโดยไม่มีอุปสรรคเนี่ยยังไม่บาปเลย
ครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจ
เพียงแต่มันจะไม่ได้ผลบุญ ที่ศาสนาได้บอกเอาไว้เท่านั้นเอง
อืม
แต่ถามว่ามีความผิดไหมไม่ได้มีความผิดอะไรหรอก
ครับ
ฉะนั้นหนึ่งก็คือ อย่าเสียใจ
อืม
เพราะว่า ท่าน อัลลอฮ์ได้ให้ท่านในสิ่งนี้แต่ผมเชื่อว่าด้วยเจตนาดีด้วยความตั้งใจ ที่อยากจะทำในสิ่งที่เป็นคุณความดีเพิ่มเติมแล้วท่านไม่ได้ทำอัลลอฮ์รู้ดี
อืม
การตอบแทนอยู่ที่อัลลอฮ์ตะอาลา
ครับ
วัลฮิซาบุอัลลอฮ์อัลลอฮ์เท่านั้นนะที่จะเป็นผู้ตอบแทน เราก็ไปหา ไปกระทำในสิ่งใดที่ศาสนาได้กำหนดไว้เช่นนอกชาวานก็ยังมีอีก3วันใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม ยังมีอีกจันทร์พฤหัสใช่ไหม
ครับ
ยังมีการทำซอดาเกาะห์ใช่ไหม
อืม
มันจะเป็นความดีอีกมากมายที่ผมพยายามบอกว่า รอมฎอนจบ แต่ความดีไม่จบ เขาเรียกว่า พื้นที่แห่งการทำความดี และวิถีทางที่จะนำเรา ให้ได้รับซึ่งสิ่งที่เป็นการตอบแทนที่ดีไม่ได้จบไปเหมือนรอมฎอน
อืม
ยังมีหนทางอีกมากมายที่จะทำให้เราได้รับ คุณความดี ผลบุญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ